ผิวมะกรูดอันนี้มันจะทำให้ให้ กลิ่นของกะปิเนี่ยหอมหอมชวนกิน
ครับ
อ่า ผิวมะกรูด
ก็ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเริ่มวิธีการทำนะครับ การทำลูกตำเครื่องเครื่องลูกกะปินะครับ
เราต้องต้องเนี่ยตำให้มันเข้าเนี่ยแล้วถึงหมอต้องต้อง ต้องตะแคง ต้องตะแคงแล้ว
ต้องเอียงเอียงลูกครกหน่อย
เนี่ยแล้วมันก็ เนี่ยก็วนมาหาเห็นไหม
อ่า
เมื่อกี้อ๋อตามตรงกลางใช่ไหม
อ่าฮะ
มันก็แค่ตรงกลางอย่างเงี้ยข้างบนมันขึ้นก็ต้องกวาดเนี่ย
อ่า
แล้วมันก็เนี่ยกวาดมา มันก็มาหาเอง เนี่ยวิธีตำไม่ใช่ตำตรงกลางอย่างเดียววิธีโขลก แต่ถ้าเผื่อตำตรงกลางอย่างเดียวมันก็ตำ ตำเฉพาะตรงกลางอย่างเดียว เนี่ยต้องมันเข้ากัน แล้วเนี่ยก็ต้องหมุนที่มันติด ติดลูกครกอยู่เนี่ย
อืมอันนี้คือเทคนิคนะฮะเทคนิคเทคนิคเทคนิคนะครับ
อืม
เอียงกระทะขึ้นด้านบนนิดนึงก็จะ เวลาผัดเนี่ยนะ กลับขึ้นไปแล้วเนี่ย ตัว
มือต้องจับกระทะมั่นนะไม่ให้มันลอยนะ
ลูก ลูกกะปิก็จะ
มันเหนียว
ไหลลงมานะครับผม
<coughs> มันเหนียวมันกระทะลอยต้องจับให้มัน
ก็ใกล้เกือบจะได้ช่วงนี้ต้องต้อง ต้องผัดให้เร็วนะครับผมผัดให้เร็ว
ตัวจริงเสียงจริง ตัวจริงเสียงจริงมาแล้ว อืม อืมเป็นกะปิกะปิละหอมไหม ไอ้
ไม่เอากลับบ้าน อยู่ในสิบอยู่ในสิบกล่องเดี๋ยวเพิ่งเอาไปเอง
พอตอนเราก็ตอนเราให้ผมทำอีกสิบลูก
อ่าสิบสองถูกแล้วค่ะ
สิบสอง
ทำสิบสองถูกแล้วค่ะเดี๋ยวเอาของคุณอาจารย์มาก่อนนะ